เนี่ยเรือจอดเทียบท่าแล้วนะคะ คอยเรืออยู่ คนที่เขาไปเที่ยวเขาก็กลับมาเดี๋ยวคน จะไปก็ต้อง ขึ้นเรือไปที่เกาะ30 นาทีนะ มีรถม้าให้บริการด้วยนะคะนี่ค่ะรถม้า รถม้าค่ะ โอ้ย ดูสิเนี่ยม้าสวยๆ มีออกกำลังกายด้วยนะคะเนี่ยทุกเช้าเลยเนี่ย หรือวันนี้วันเดียวอาทิตย์ละครั้งละมั้ง ใช่ ออกกำลังกายทุกวันเลย ตะวันตกดิน ตะวันตกดินสวยจังเลย สวยมากค่ะ สวยนะ ตะวันตกดินนะ สวยที่สุดเลย ชอบชอบชอบค่ะ ชอบมากเลยค่ะ โอ้ จับปูได้ตัวหนึ่ง จับปูทะเลเนี่ยปูทะเลเอาไหม จับปูทะเล โอ้ยสงสาร ปล่อยไปดีกว่า ไปเลย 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 อือฮึน่า หายไปละ ยังเลย น่าปูทะเล ปูทะเล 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 ไล่ตามปูทะเลแล้วนะ นี่อีกตัว โอ้ย จะไปไหนเนี่ย ตัวนี้ก็ใหญ่ เอ้า จะไปไหนแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก็หนีบมือเนี่ย ว้า นี่นี่นี่เยอะแยะเลยเนี่ย โอ้ย das ist zu viel. Das auch noch. Das auch noch. ตั้งหลายตัว นี่ปูทะเลนี่ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้ นี่ไง อุ้ย ปูทะเลเยอะแยะเลยเนี่ย อุ้ย จับได้แล้วเนี่ย เอ้า ดูสิเนี่ย อุ้ย มันหนีบอีกตัวด้วยนะเนี่ย เสียดายไม่ได้เอาน้ำปลามาจับดองเลยเนี่ย ปล่อยมันไปดีกว่า มีออกกำลังกายด้วยนะคะเนี่ยทุกเช้าเลยเนี่ย หรือวันนี้วันเดียวอาทิตย์ละครั้งละมั้ง ใช่ ออกกำลังกายทุกวันเลย น้ำใสแจ๋วเลย สวยก็ตื่นเต้นเห็นน้ำทะเลทีไรแล้วก็ตื่นเต้นทุกทีเหมือนกับไม่เคยเห็นเลย กระพุนเนี่ยแมงกะพรุนไฟเนี่ย ถ้าเกิด เราเหยียบแล้วจะเจ็บนะเนี่ย อันตรายด้วยไม่เป็นไรหรอก